วันนี้เวลา 15 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายจิรวัฒน์ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่นางเต็มดวง วงศา ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่อง บริเวณถนนทางหลวงชนบทหมายเลข 4136 บ้านรังมดแดง หมู่ 2 ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2568 และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา การได้รับแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น